ถ้าไม่ขายต่อนะไม่ขายต่อนะครับ
ขายต่อได้ไหมล่ะ
อ่าอ่าหมิ่นแล้วนะ
ขอล้อขอล้อนึงครับ
แล้วขอล้อหนึ่งนะอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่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 ได้ไม่ได้ดิปกติของตำรวจคนอื่นเขาก็ให้
อ่ะอันนี้คนอื่นไม่ใช่ผมไง
เฮ้ยก็เกินไปหรือเปล่าก็อยู่ในกฎเดียวกันดิ
ไงมันไม่ได้คุณเป็ด้
ได ได้ก็อยู่ในกฎเดียวกันดิคนอื่นเขายังให้
อ่ะได้ได้ได้อยู่
แล้ว
เลย
แล้วได้อยู่แล้ว
แต่แล้วแต่ดุลพินิจครับแล้วแต่ดุลพินิจ
จะเวลา ดุลพินิจแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปหนึ่งล้อครับพี่
เฮ้ยเฮียมันจะแม่นไปไหนวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเมื่อกี้หันมาชนหรือเปล่า
ไม่ได้นะ ผมไม่ได้ชนเลยเลยนะไปต่อไปต่อ
โอ้ โจรโจรโจร โจรโจรเห็นน้ำตา
ไม่ได้ชนไม่ได้ไม่ได้
โอ้ เฮ้ยเห็นโจรน้ำตาโอ้เกินไป
เฮ้ยพี่เอาเอาสองล้อพี่เอาสองล้อพี่เอาสองล้อเอาสองล้อพี่เอาสองล้อ
เอาสองล้อคืนนะถ้าหนีก่อนผมซ้ำนะบอกก่อนต้องขอสองล้อ
เฮ้ย ล้อเดียวล้อเดียวอย่าเนียน
สองสองสอง
สองครับ
ล้อเดียวอย่าเนียนดิ
สองล้อพี่สองล้อ
เชี่ยนี่ก็แม่นเหลือเกินไอ้สัตว์
พี่โขบพี่โขบ
แต่ถ้าเกิดโดนยิงล้อหลังก็เล่นยากพี่คันเนี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกี่เกิน เนี่ยอย่างงี้ไม่หลุดว่ะต้องพาไปเหินอย่างเดียว โอ้ยเหี้ย
ชนชนอันนี้ชนอันนี้ชนอันนี้ชน
ไอพี่แต่เราต้องเอาสองล้อหลังคืน
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เอาสอง
ใช่ไหมพี่
ใช่ไหมล่ะเฮ้ยต้องล้ออะไร
ล้อคืนนะสองล้อเมื่อกี้ล้อเดียวเอง
ล้อเดียวถูกแล้ว
เดี๋ยวผมยิงฝั่งนี้ให้พี่เดี๋ยวผมยิงฝั่งนี้ให้
โอ้โหสองล้อมันสองล้อ
เฮ้ยล้อเดียวถูกแล้วล้อเดียวถูกแล้ว
พี่อีกล้อนึงพี่อีกล้อนึงรออีกพี่อีกล้อนึง
เฮ้ยล้ออะไรโอ้ โอ้ยเหี้ยยางแตกไอ้สัส ไอ้ที่นี่ก็จำแม่นเหลือเกินนะเอลโล แฮ่ เอ้ยยิงโดนคน โดนคนโดนคนฟังปะเนี่ย
ไม่มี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 
ไม่มีอะไรโดนคน
ไม่มี
โดนคนจริงๆเอ้ยอย่าเนียน เอาไปเลยกล่องซ่อมมาโดนคนเอ้ยบอกว่าโดนคน
ไม่มี ไม่โดนไม่โดน
ไม่มีอะไรมันโดนคนมันโดนคนจริงๆไม่งั้นจะอยู่ทำไมเอ้า
ไม่โดนไม่โดน
โดน
ไม่โดน
ล็อกรถพี่พี่พี่ปลดรถก่อนพี่ปลดรถก่อน
โดน เฮ้ยแม่นี้โดนจริงๆแล้วน่าจะส้มได้ยังไงถ้าไม่โดนน่ะ
มันไม่โดนไม่ได
มันโดนไม่แล้วงั้นผมจะลงทำไมถ้าไม่โดนน่ะ
้ ถ้าถ้าโดนแปลว่าผมผมต้องได้สามล้อนะถูกไหมแล้วเป็ดเป็ดหนีต่อถูกเปล่าถ้าหน้าส้ม
ไม่ ไม่เมื่อกี้มันโดนผมโดนส้มตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ข้างในอยู่ในรั้วรั้วใน
ก็รู้ในผมยิงเป็ดล้อขวาเนี้ยล้อนี้ถูกไหมแล้วทีนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงยิงผมตอนรั้วในเขาจะเป่า
ในไหน
ก็รั้วในข้างในไงข้างไม่ใช่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ผมเหินไปเมื่อกี้อยู่ข้างในอ่ะ
ไหน ก็ก็ใช่ไงก็ตอนที่ตอนที่ลงมาใช่ไหมผมยิงขวาไปยิงพร้อมกันกับน้องสองนัดแปลว่าถ้าเป็ดบอกว่าเป็ดหน้าแดงผมก็ต้องได้สองล้อคืนถูกไหม
อ่า
อ่ะถูกไหม
ถ้าเรียงลำดับไม่แน่ใจว่าว่าโดนผมก่อนหรือโดนล้อก่อน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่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 อันนี้อันนี้ฟังนะฟังนะฟังนะไม่ฟังนะไม่ได้จะเหลี่ยมแต่กำลังเรียงอยู่ว่าไม่แน่ใจว่าโดนล้อก่อนหรือโดนผมก่อน แต่โดนอะโดนผมก่อนแต่โดนไอ้ไม่แต่โดนอะโดนผมแน่นอน
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมว่าเอาไปฟังเราเหินชนป้ายตรงนู้นถูกไหมตึ้มเป็ดเหเป็ดเข้านี่
อ่า เอานั่นแหละแล้วพอนัดต่อไปคือโดนผมเลย
ทีเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงล้อเนี้ยผมยิงล้อน้องน้องเขาก็ยิงเหมือนกันพร้อมกันเลยตรงเนี้ย เสร็จแล้วเป็ดก็ขับมานี่แล้วก็เป็ดก็มาสะบัดตรงนี้แล้วเป็ดก็ลงเลยบอกว่าหน้าแดงหน้าแดง
อ๋อไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตรงที่สะบัดอะที่สะบัดเพราะว่าโดนยิง เข้าใจเปล่า
ก็แดงกันเดี๋ยวไล่ต่อแต่ขอสองล้อห้ามซ่อมโอเคไหม
เอ๊ะแปลกๆว่ะ
เอาไงเอาไงเราเหลี่ยมมา
ไม่อันนี้
สองล้อหลังพี่สองล้อหลัง
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เหลี่ยมอันนี้ไม่ได้เหลี่ยมเพราะว่าโดนจำก็คือพอลงปุ๊บ ก็คือหน้าพอลงลงปุ๊บตำรวจเหินตามมาปุ๊บก็คือหน้าส้มเลยหลังจากนั้นก็คือไม่ได้ขับนะมันไปเองรถอ่ะ
อ่างั้นก็เป็นสองล้อหลังอ่ะถ้างั้นอ่ะใช่ครับก็เป็นสอง
อ่ะสองล้อหลังไล่ต่อห้ามซ่อม
เอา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 กล่องซ่อมมาด้วย
ล้อหลัง ฮะ
อ่ะได้ เอาไหลมาห้ามซ่อมไล่ต่อ มันยิงหน้าไม่ยิงรถ
ไม่มันมันสามมันสามล้อมันโดนยิงอยู่สามล้อไปดูดิ
เราทุกเม็ดเลยอ่ะ
จริงๆก็ขึ้นรถดิก็ขึ้นรถไปดูดิมันโดนไปยิงอยู่สามล้อ
เราเหลี่ยมจังอ่ะลงก่อนดิลงก่อนดิลงลงก่อนดิ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมจริงๆ
ผมผมลงไม่ได้พี่พี่
ลงก่อนดิ
อันนี้
ต้องอุ้มผมลงพี่ต้องอุ้มผมลงพี่
อันนี้พูดความจริงทั้งนั้นโอ้เหลี่ยมเหลี่ยมแล้ว แต่แต่รู้สึกว่าโดนยิงก่อนนะงงๆเหมือนกันวะ
แต่แต่ก็สองล้อเหมือนเดิมครับพี่
ขอเช็คกัน
เห็นไหม
พี่เพิ่งยิงล้อขวาพี่เพิ่งยิงอ่ะ
นี่นี่มัน เนี่ยล้อหลังคือแตกไปแล้วยังไงก็ได้ผมนะได้สองล้อแน่ๆ
ใช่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 ครับได้สองล้อหลังแน่
โอ้ยแตกอะไรที่มันแตกว่ามันในนี่ไงโอ้
ไม่
ฟังดิ
ๆยิงตั้งนานแล้วพี่คือที่ยิงใหม่อ่ะหน้าหน้าขวาพี่ที่ยิงใหม่อ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่
ล้อ
ไอ้
เราเหลี่ยม
เดียวล้อเดียว
แตกอยู่แล้วอ่ะสองล้อหลัง
ไม่นึงไม่นึงตอนนี้ผมมีหนึ่งสองข้อเสนอ
ว่า
จับเลยกับ ไล่ต่อโดยห้ามซ่อมเอาไง
เอ้าทำไมถึงห้ามซ่อมทั้งที่ยิงผมเนี่ยนะ
ก็เดี๋ยวซ่อมได้แต่สองล้อหลังไงเอาไง
อ๋อดิเอาดิเอาซ่อมมาซ่อมมา
อ่ะได้ได้
สองล้อหลังสองสองล้อหลังนี่คือเหลืองนะไม่แดงนะ
เฮ้ยเราเราซ่อมรถเราเติมมันก่อนแล้วมันเราหมดเรา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้ชิวเกิน
เราก่อนเราเราเรา เออวอเจ็ดนะครับตรงโดมขอขอตำรวจสองคัน
เฮ้ยจะเรียกมาทำไมแย่
เฮ้ยพี่กองซ่อมหมดพี่ผมกองซ่อมหมดพี่
จะเยี่ยมมาทำไมแย่
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองพี่
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแจกเฮ้ยแจกล็อกแขนไปก่อนเดี๋ยวพี่ซ่อมเองล็อกแขนไปก่อนล็อกแขนไปก่อนล็อกแขนไปก่อน
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไรเรียกเรียกมาอย่างงี้เนี่ยกูจะไปเทคสองกันเพื่ออะไรอ่ะอันนี้คือทำเพื่ออะไรเนี่ย
ล็อกแขน ล็อกแขน ล็อกแขนล็อกแขนล็อกแขนไปก่อน
อันนี้คือทำเพื่ออะไร
ล็อกแขนไปล็อกแขนไปเออ
อันนี้อันนี้คือทำเพื่ออะไรเรียกมาเพื่อคือเรียกมาเพื่ออะไร
<laughs>
เดี๋ยวสนุกไงเป็ด
เรียกมาเพิ่มแต่ว่า ซ่อมแล้วไม่ยิงยางได้ไหมล่ะถ้าเรียกมาเพิ่มอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้เราเราเอาทุกดอกเลยอะตอนเนี้ย
ได้ได้ ได้เอาก็เราเรียกมาเพิ่มอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่เด็กสองแล้วเรียกมาเพิ่มอ่ะ
เอาอันนี้อันนี้
อันนี้พี่ขอซ่อมไงครับมันเลยต้องแบบเอารถมาเพิ่ม
เออมันต้องขอซ่อมไงอันนี้คือมันหลอดซ่อมมันไม่ได้ เอ็กซ์ สองดิ
เอามันต้องเด็กสองดีก็ยิงคนน่ะ
มีคนหรือเปล่าไม่รู้เลยไม่มีหลักฐานนี่
ยิง โอ้ลักตาโอ้โหดูหน้าผมดิดูหน้าผมดิดูหน้าดิว่าหน้าต้มแล้วเนี่ย
เขาซ่อมเขาซ่อมปล่อยปล่อยปล่อยครับ
ก็ขอกล้องด้วยขอกล้องด้วย
เออดีมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วอ้าว
อ้าวมึนเลยวะเนี่ย
เดินได้ไหมครับพี่
เดินได้เดินได้
ครับผม
หนึ่งห้าศูนย์หกเอ้ากล้องเอ้าหมดแล
ซ่อมไม่เขาซ่อม เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรนะ
้ว
เอาตรงพี่ของหนูผมหมดละ
จน จนด้วยช่วงเนี้ย
มานี่มานี่มานี่
หนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งห้าศูนย์หก
ถ้าไม่คืนสองล้อผมบั๊มแล้วนะบอกก่อน
บัมเลยเหรอ
คนเหลี่ยมไม่ได้นะเมื่อคืนผมสองล้อนะ
บัมเลยเหรอ
บั๊มเลยจริงแบบ บั๊มอ่ะ
ล้อเดียวได้ไหมล่ะ
<laughs> ยังไงก็ไม่รอด อย่างนี้
จะไปไหนไม่รู้เหมือนกันเนี่ยงงเหมือนกัน
ป่านนี้ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้หยองอะ
คือถ้าโดนยิงไอ้ล้อคันนี้คือไอ้ที่รถคันนี้มันขับเคลื่อนด้วยล้อหลังอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวป้าดิกเดี๋ยวป้าดิกด้วย
เหี้ย โดนยิงโอกาสล้อมันยากแล้วถ้าโดนยิงล้อหลังอ่ะ
ผมไม่โดน
เฮ้ย สงสัยเราต้องมาคุยกันเอ้ยยังไม่ยังอะไรเนี่ยมันยังไม่มันยังไม่แตก
เลี้ยวขวา
หมดแล้วมันหมดแล้วเอาอย่างเอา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 ให้เขาขึ้นต่อลงลงลง
ยัง น่าเห็นไหม
หมดแล้ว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 ครับหมดแล้วหมดแล้ว
มาลงมา
มันหมด
ให้เขา
หมดแล้วหมด
แล้วอะไร
ขึ้นต่อเขา
แล้วหมดแล้ว
มันมันมัน
ยังไม่แตกเลยไม่แตกยังไม่
มันยังไม่แตกมัน
หมดแล้วหมดแล้ว
แตกเอา
ต้องแดงมันต้องแดงมึงฟังมาดิมันต้องแดง
อ่าต่อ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 เอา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 
เอ้ยเอาเอาของซ่อมมา
เอาเอาเอา ไม่ไม่ซ่อมแล้วไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวจะซ่อมอีกแล้ว อะไรของคุณเนี่ยคุณเป็ด
ไม่ไหวแล้วว่ะสงสัยเราต้องดวลเดือดกันแล้วสองคนเราอะฮะ
เอาให้แตกแล้วคุณเชื่อ
วิ่เพื่ออะไรอะ เพื่ออะไร ทีหลังก็เหินตามมาก็ได้ปะล่ะอย่าทำให้ดูไม่แย่ได้ป่ะฮะ ทีนี้ขำสนุกเลย
เต็มหมดแล้วพี่เต็มหมดแล้วเต็มหมดแล้ว
เฮ้ยยังไม่แตกเลย
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่พี่เอาเลยพี่เอาพี่เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
ไม่แตกเข้าไปดูดิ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 แตกยังแดงยังแดงยัง
แดงหมดแล้วพี่แดงหมดแล้ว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 ด้วยแดงหมดแล้วด้วย
โอเค อันนี้โอเคนะครับคุณเป็ด
ไอ้เอางี้เอางี้ไม่อันนี้เอางี้ นอกจากเอ่ออันนี้คือเรากลับไปที่อันแรกก่อนนะ ไอ้ไม่อันนี้คือคือนี้ไม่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 อันนี้คือจบแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีอันแรกแล้วพี่ไม่มี
อันนี้ไม่ไม่
โอเค
อันแรกแล้ว
อันนี้คือจบแล้วอันนี้
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะ
คือ
อ่ะอ่ะ
คุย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 
จบแล้ว
อ่ะอ่ะคุยคุย
แต่ที่จะถามคือ
ครับ
ถ้าโดนยิงเนี่ยถ้าอันนี้คือเราโดนยิงเนี่ย
ครับ ครับ
มันคือเทคสองหรือมันคืออะไร
ไม่ถ้าโดนยิงปกติแล้วมันมันความผิดพลาดตำรวจเขาก็จะให้เล่นต่อก็คือรอหน้าหายแล้วเล่นต่อ
แต่ไม่ให้ซ่อมครับ
ไม่ให้ซ่อมใช่เพราะว่าเราไม่เรา คือถ้าแบบเรายิงหน้าแดงปุ๊บมันยัง control ได้อะครับมันมันไม่ใช่เอาเอา control เลยอะ
อ่ะใช่เหรอคือตอนที่ตอนที่โดนยิงคือมันขยับอะไรไม่ได้เลยอะ
ปกติได้นะปกติมันมันมันยัง ควบคุมได้ปะแต่ผมตอนที่ผมโดนยิงผมว่ายังขับได้ต่อนะถ้าไม่ล่วงรถอะ
เหมือนแบบเท้ามันเหยียบคันเร่งค้างปะ
อันนั้นไม่ชัวร์
ก็คือมันมันเลี้ยวไม่ได้แต่มันไปข้างหน้ากับหลัง
ถ้า
คือมันแค่หน้าสายเฉยครับพี่แบบหัวหมุนเฉยๆครับแต่
ก็ได้
เออหน้ามันหัวหมุนเฉยๆแต่ที่จริงมันขับได้นะ
มันขับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่แต่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
มันจะแบบเหมือนคนละทิศคนละทางอะครับพี่เหมือนเมาอะครับ
ใช่
หรอ
ที่จริงที่จริงถ้าโดนปุ๊บตะโกนแล้วก็จอดรถลงน่าจะได้อยู่นะผมก็ไม่ชัวร์ปกติเวลาผมพลาดมันจะมันจะล่วงรถเลยไง
อ๋อ ก็คือที่ตอนแรกมันโดนยิงก็เลยไม่รู้ไง
ตอนนี้กำลังกำลังที่แน่กำลังถ่วงเวลาแล้วก็กำลังเอายาออกจากตัว
จะเอาจะ
กำลัง drop ยาทิ้งขออนุญาตยึดยาของนะครับ
ไม่ไม่ไม่ทิ้งไม่คุยกันก่อนดีครับคุยกันก่อนดีครับน้อง เอางี้เอางี้เอางี้ตำรวจสองคนเนี้ยถือว่าเรา
ครับ
ถือว่าเมื่อกี้คุณสิ่งที่คุณทำผิดพลาดไปอะนะที่คุณยิงผมอะเราจะไม่เอาเรื่องกันถูกไหม
อ่าถูกครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเงื่อนไขหนึ่งคือหนึ่งเงื่อนไข
แล้วก็ต่อ คือ
สองคนคุณน่ะ ผมให้ลุมเลยถ้าเอาผมลงได้ค่อยผมเอาผมไปลงคุกโอเคปะล่ะ
อ่าพูดแล้วนะครับพี่เอาปะพี่เอาไหมพี่ผมอยาก
โอ้
กล้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แทงคน ผมอยากแทงคนนะพี่
ชัว ชัวร์นะอันอันนี้เดี๋ยวนะ
แค่นั้นแหละ กล้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อันนี้อันนี้ชัวร์เปล่าชัวร์นะ
เออ
แต่แต่ถ้าถ้าสมมติคุณแพ้ผมเจลเต็มนะ
โอ้โหเจียวเต็มนี่คือ
สามสิบนาที
โอ้โหสบายมาดิของนี้มันก็ต้องแลกกันอยู่แล้ว
อ่าได้
สองหนึ่งเหรอพี่
เฮ้ยอย่าใช้ปืนดิ
เอา อาวุธตำรวจครับผมใช้อาวุธอื่นนอกเลเวลไม่ได
เฮ้ยอย่าใช้ปืนดิอย่าใช้ปืนดิ
้ มันในอาวุธนอกเลเวลไม่ได้คุณ
ไม่อย่าใช้ปืนดิ
ไม่
มันก็เรารู้กันแค่นี้เรารู้กันแค่นี
คุณเป็ด ไม่ได้มันมันมันผิดวินัยครับผมต้องสิบสองชั่วโมงคุณเป็ดผมต้องใช้อาวุธตำรวจจริงครับ
้ เราเราเราอยู่กันแค่นี้ปะล่ะ
ไม่ได้คนอื่นเขารู้ฟ้ามีตาคุณเป็ดคุณเป็ดต้องเข้าใจผมถ้าผมโดนสิบสองชั่วโมงผมเหงา
นี่นี่ไงเราก็ไปอยู่ในร่มดิฟ้าก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ
ฟ้ามีตาคุณเป็ดไม่ได
อ่าได้ได้ปืนก็ปืนมาดิเฮีย
้ โอเค
เตะได้ไหมพี่เตะได้ปะเตะซ้ำเนี่ยพี่
เตะเตะคืออะไรอ่ะ อ๋อเตะตั้มอ่ะได้ได้ โอเคเอายังเอายังเอายังเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงต้องให้สัญญากูก่อนดิโอ้โหโอ้โหนี่มึงโอ้โหนี่มึงตำรวจแน่ไหมเนี่ย มึงบอกไปดิมึงตำรวจแน่ไหมเนี่ย มึงฆาตกรไหมเนี่ย เฮ้ยนี่มึงไม่ใช่ตำรวจแล้วมึงฆาตกรเนี่ย โอ้มึงไม่คนฆาตกรเลยว่ะ เฮ้ย
ผมให้คุณเลือกแล้วคุณเลือกเอง
เฮ้ยก็จะคุยกันก่อนดิ
ไม่ได้เราหลายเราเยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ยังไม่ ยัง ยัง ยังไม่มีการนับเลยว่าเอายังเอายังไอ้เหี้ยเกินไป มึงฆาตกรไหมเนี่ย นี่ตำรวจหรือฆาตกรเนี่ย
สงครามอ่ะ สงครามเขาไม่มีว่านับหนึ่งถึงเริ่มหรอกนะรู้เปล่าหืมหืม เราเป็นคนเลือกเองว่าเราจะแบบนี้
เฮ้ยมึงตำรวจหรือฆาตกรเนี่ยกูถามจริง
ไม่ตายทีวะ
เฮ้ยนี่มันตำรวจหรือฆาตกรเนี่ยมันเกินไป
ไม่เกิน
เกินไป
อันนี้
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ไอตัวนั้นก็ขำกูอย่างเดียวเลยสนุกอะไร
เลเซอร์มันไม่มี damage ไม่ใช่เหรอพี่
เอาไงเราจะโดนจับดีๆไม่ใช่สรุปเอาไง
ตายแล้วแค่นั้นแหละ
ยังไม่ตายตายพูดไม่ได้
ตายแล้ว
ยังยัง
ไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกยอมนะครับพี่ยอมเถอะพี่ป่ะ
จับเพอเดี๋ยวเวลาเนี่ยจะไปนอนจะไปทำเคสอื่นที
ใช่ใช่พี่สามสิบนาทีเองแป๊บเดียวพี่สามสิบนาทีแป๊บเดียว
ไม่ก็นี่ไงถ้าถ้าไม่อยากเสียเวลาก็มาดิเฮีย
โอ้ย
เอายังไงเดี๋ยวพี่ยังไงเดี๋ยววอเจ็ดป่ะพี่วอเจ็ดป่ะวอเจ็ดป่ะ
ยังไงอะไรยังไงนะมึงก็จะเป็นรายต่อไปปล่อยกูไปไม่งั้นมึงก็เป็นรายต่อไปกันนั่นแหละ เป็นแค่เด็กใหม่ นำห้าวอย่างนั้นนะ เห็นลูกพี่มึงไหมถาม
อ่ะ ยังไงดีครับพี่พี่ขอพูดมาวอเจ็ดป่ะพี่
เฮ้ยมันยังไม่รู้วิธีการ
วอเจ็ดดีป่ะ
การ ตัวนี่ตัวนี่มันยังไม่รู้นี่
ล็อกแขนเลยล็อกแขนเลย
เฮ้ยอะไรเอ้าไม่ได้ตกลงกันนี่ ไม่เหมือนที่ตกลงกันนี่เอ้ยโอ้ตำรวจเหลี่ยมอย่างนี้ใช้ได้หรอ
โอ้แล้วเราโคตรเหลี่ยม
เฮ้ยใช้ได้หรอได้มันตามตกลงกันนี่แล้วถ้าอย่างนั้นนะก่อนนั้นเนี่ยมึงไอ้ที่มึงยิงกูไปมึงก็ต้องเอาคืนกูมา แล้วศพมันสั่งคนได้ด้วยเหรอวะ ฮัลโหล ศพมันสั่งไม่ได้ มึง roleplay ดิศพมึงพูดได้ด้วยหรือไง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ยผมไปไปไปพี่สามสิบนาทีไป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 สามสิบนาที
เฮ้ย มันก็ต้องรอไปดิศพมันสั่งได้ด้วยหรอศพมันต้องพูดไม่ได้ดิวะ
ไม่ได้เป็นศพเมื่อกี้ผมแค่ล้ม
สลบสลบเฉยๆครับสลบเฉย
เออมันแค่ล้มไม่ใช่เมื่อกี้ผมเลือนลางอยู่
โอ้ตลกไอ้เหี้ยอะไรดูเลือดดินะดูดูดูเลือดที่กองอยู่บนพื้นดินะ
เมื่อกี้ผมแค่เลือนลางไม่เป็นไรเลยแค่แบบสะดุดขาล้มเองน้องก็แค่สะกิดตื่น
เอ้ยอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปเราตกลงกัน
ไม่มีใครเห็น
ๆเมื่อกี้เมื่อกี้ผมยิงผิดเฉยๆพี่เมื่อ
ไปว่าไง
เมื่อกี้เราอยู่กันสามคนไม่มีใครเห็นอยู่แล้วผมบอกแค่นั้น
กี้ผมยิงผิด ใช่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 
เราตกลงกันไปว่าไงเราตกลงกันไปว่าไง
ไม่รู้ครับลืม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 
ไม่ไม่เราอยู่กันแค่สามคนผมก็ลืมลืมมาดิไม่ได้กินยาดิ
ใช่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 
กูลองทุบจ่าแลบแน่แค่แหละกูลองทุบจ่าแลบ
<laughs>
เรา
แน่
สองต่อหนึ่งพี่สองต่อหนึ่งเขาจะเชื่อคนเดียวเหรอพี่
เราอะไร
เอ้ยสองต่อหนึ่งนะเว้ยเล่น
แต่ก็
พี่มีแค่คน
แบบแพ้ดีสองต่อหนึ่งอ่ะ
นี่
เอางี้เอางี้เอางี้ตอนนี้เกาะไม่มีแล้วยาก็เหลือแค่สองอันส่งหนึ่ง
<laughs>
อ่ะ
คนมาดวลถ้าแพ้ก็คือแพ้โอเคปะล่ะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกจากคุกออกจากคุกมาก่อนเดี๋ยวมาดวลกันต่อ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปถึงเข้าคุกดิอันนี้คือทำเพื่อรอดคุกไง
อ่ะเดี๋ยวผมโดนสองชั่วโมงพี่ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้จริงพี่
เออเดี๋ยวโดนโดนสองชั่วโมงไม่
ไป
กฎคือกฎพี่กฎคือกฎ
ขับ ขับพากูไปเลเบลเลยจบจบ
<laughs>
ขับพากูไปเลเบลเลย
เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเลเวลเลเวลพวกผม
เอาพี่เอาไว้เอาพี่เอาไว้เอาเอาไว้แล้วพี่เป็ดฮะ
อ่ะตรงอ่ะตรงนี้คือตรงนี้คือทางเป็นเลเบลของตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ผมพูดเล่น
อ๋อ
บ้า
เฮ้ยตรงนี้ก็ต้องจับตามปกติอันนี้จะจับตามที่เราตกลงกันไม่ได้ละเฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจปรึกษาได้เลยดิ
<laughs>
เฮ้ยตำรวจที่ยืนอยู่อ่ะปรึกษาได้เลยดิ
ไม่มีไม่มี
ไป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 
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ทำเลยพี่ทำเลยพี่ทำเลยทำเลยผมดูให้ผมดูให้ผมดูต้นทางให้ผม
ไม่มีต้องรีบทำแล้วต้องรีบทำแล้ว ขอให้
เฮ้ยสิบ
ดูต้นทางให้
คนตัว
สิบนาทีสิบนาทีต้องสิบนาทีแค่นั้นแหละ
ขอให้คนตัว
ไอ้สามสิบพี่คุยไว้สามสิบพี่
เฮ้ย
สามสิบเราคุยว่าสามสิบ
ก็ที่คุยกันไว้คือสองหนึ่งอ่ะเฮ้ย
ก็เมื่อกี้สองหนึ่งป่ะก็สอง
มึง สองหนึ่ง
สามสิบสามสิบ
หนึ่ง
ไม่ก็ต้องค่อยๆสู้กันดีใครตายก็คือปล่อยดิมึงจับกูเฉยเลย
ครับสามสิบ
ก็ตายหนึ่งเหลือหนึ่งไง
มันไม่ได้จับกูดิต้องสู้กันต่อดิ เฮ้ยไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องละ
อ่ะถูกเอาเรา
ไม่ถูกไม่ถูก
เราเหลี่ยมเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่ถูก ไม่ อันนี้ไม่ใช่
ไม่มีใครเห็นนะพี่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 จะแบบ
อันนี้ไม่ อันนี้ฟังนะไม่ใช่กูเหลี่ยมอันนี้ไม่ใช่กูอันนี้ไม่ใช่กูเหลี่ยม อันนี้ไม่ใช่กู
อะไร
อันนี้ไม่ใช่กูเหลี่ยมอันนี้ไม่ใช่กูอันนี้ต้อง
ไม่ ผมผมก็ไม่ได้เหลี่ยม
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
เอ้ยไม่มีใครเห็นเมื่อกี้มีสามคน
โอ้โหตอนแรกก็นึกก็ว่าแล้วทำไมนึกว่าเป็นฝรั่งมาจากไหนหน้าบล็อกเหลี่ยมมาเลยนะ โอ้โห โอ้โหเกินไปไอ้เหี้ยหน้าบล็อกเหลี่ยมมาเลยกูก็นึกเล่นไมค์ครับอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออเกินไหมเราอะเนี่ยเชื่อป่ะเอาเวลาแต่ไล่ตีกันไล่เลยเนี่ยสิบนาทีแล้ว
จริงจริงจริง
ออกมาทำงานแล้ว
จริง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 
ไม่ได้ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนมีสามขวดนะครับ
เฮ้ยอย่าเจวเฮ้ยอย่าเจวอย่าเจว
สามขวดขออนุญาตใส่บินก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าเจว เฮ้ยอย่าเจวอย่าเจวโอ้มึงถอดวินงอไปเลย
ไม่ได้
สามสิบนาทีด้วยพี่สามสิบนาทีด้วยพี่
จะไป เราสรุป
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ละ
สรุป สรุปเราต้องสามสิบไหมหรือเราสิบนาทีตอนนี้
มันต้องสีบดีถ้าเกิดไม่ตกลงก็ต้องสีบทำไมตามที่ตกลงอ่ะ
อ๋อก็ ก็ตกลงไงครับพี่ก็พี่คือพี่สู้กับผมแล้วอ่ะ
โอ้โหบินค้างเราเพียบเลย
ไม่ถ้าตกลงกันก็คือไอ้นี่สองหนึ่งแพ้คือปล่อยไม่ใช่หรอ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมเอาเอาคุณเป็ดไปหน้าสอนอแล้วตำรวจหมดนี่ถ้าคุณเป็ดชนะหมดปล่อย
ไม่รู้ครับผมชนะครับผมชนะ อ่าเอาไปพี่
อ่ะเอาเวล่ะแต่ให้ผมใส่กอดสองตัวจากในโรงในโรงพักเวล่ะ
ไม่เอาไม่ได้
แล้วเข้ามาทีละคนเวล่ะ
เออ
อุ้ยมันบวยวันง่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยโหสร้างเงื่อนไขให้กูเสียเปรียบแล้วพอกูขอกอดแค่สองตัวแค่สองตัวเนี่ยนะกับทั้งโรงพักเนี่ยนะ
มันต้องอย่างเงี้ยแหละไม่เมื่อกี้คือเราตกลงกันก็จริงแต่แบบข้อตกลงมันก็มีการยืดหยุ่นไง
โอ้โหแล้วมึงยืดหยุ่นให้กูมากมั้งจับกูมาตอนนอนเนี่ยยืดหยุ่นให้กูมาก โอ้โหยืดหยุ่นมากมั้ง
เอางี้เอางี้เอางี้ ไอ้สามสิบไม่เอาแล้วผมให้ลดอีกครึ่งหนึ่งเหลือสิบห้า
อืม มันจะเป็นสิบห้าได้ยังไง
อ่ะนี่ไงค่าผมเป็นคนหนึ่งไงก็เหลือสิบห้าก็เหลือน้องคนหนึ่ง
เอางี้ตอนเนี้ยมียาเหลือแค่สองก้อน เอาสู้กันแบบลูกผู้ชายเลยมียาแค่สองก้อนเดี๋ยวผมปั๊มแค่สองก้อนนี้พอ ที่แต่สองก้อนไม่รู้ไหวเปล่าเอาหรือเปล่าแค่นั้นพอเอาหรือเปล่า
เอางี้เอาหลังออกจากคุกมาเจอหน้าสอนอเลย
ไม่เพื่ออะไรกูทำเพื่อกูหนีคุกเพื่ออะไรอันเนี้ยเพื่ออะไร
มันไม่ได้มันผิดขั้นตอนเดี๋ยวผมโดนใบเอ้ยเดี๋ยวผมโดน
ใช่ครับสิบสองชั่วโมงนะครับพี่สิบสองชั่วโมงนะ
ไม่มันอยู่ที่การมันอยู่ที่การคุยกันนะไม่มีโดนไม่มีโดนอยู่ที่การคุยกันตรงเนี้ยถ้าถ้า
โดนโดนโดน
ไฟมีตาครับพี่ไฟมีตาครับไฟมีตา
ฟ้าอืมฟ้าฟ้าฟ้าปล่อยปล่อยเมินได้ปกติทุกครั้งก็ปล่อยเมิน
แล้วมีตา
เอ้ยปกติผมเคยผมเคยสู้เอาพี่บอยกับตำรวจสี่คนสู้เพื่อปล่อยเหมือนกันนะแล้วก็ทำมันทำได้นะ
อืม อันนั้นพี่บอยครับอันนั้นพี่บอยครับอันนั้นพี่บอยอันนั้นพี่บอยครับ
เอ้ยมันได้มันได้เชื่อดิมันได้
นี่นะขอดูยศใหญ่โอ้โหยศใหญ่ไม่มีเลยใหญ่สุดในนี้ไม่มีแล้วเด
ใหญ่โอ้ยคุณก็ใหญ่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่ยศอะ
เป็นอะไรแขนนะดิ
อืมแขนดีมาดิข้างหน้าข้างหน้าเมื่อกี้บอกข้างหน้าจะสู้ข้างหน้าใช่ไหมล่ะมาดิ
ตำรวจทั้งหมดเนี่ยตำรวจทั้งกรมไหมพี่
หน้านี้เหรอ
พี่ไหวเหรอ
มัน มันมีที่หนึ่งมันมีที่หนึ่งด้วยนะนี่นี่เดี๋ยวพาไปที่หนึ่งสู้ตรงนี้ดีกว่า
ดู
ตรงไหนตรงไหน ถ้าสู้ทั้งกรมขอตะกอสองตัวได้ไหมล่ะกอตำรวจอะ ไปไหนนี่
ห้องขังอยู่ไหนวะห้องขังข้างในปะ
เฮ้ยขังอะไร ขังอะไรได้ยินเสียงอะไรขังขัง
ห้องขังอยู่ไหนอะห้องขังที่เป็นห้องขังอะ
ไม่ม
เนี่ยพี่
นี่ไง
ี เฮ้ยทำไม มองไม่เห็นอ่ะภาพมันภาพมันไอเนี่ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปล่อยมือครับพี่ใจเย็นแป๊บนึง
ติดติดน้ำมันน่ะมองไม่เห็นอ่ะ ได้เลยครับอย่างนี้ อันนี้กูอยู่ไหนนี่
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงไปพี่ไป
มองไม่เห็นอ่ะ
ไปพี่ไปไปพี่ไปไปไปพี่
ไม่ภาพภาพมันติดน้ำมันอ่ะมันมัน
พี่ไปไปพี่ไป
ไม่มันดำดิน
พี่ไปพี่ไป
ต้องยิงก่อนต้องยิงก่อนต้องยิงก่อน
อยู่อ่ะ
อ่าโอเค
มองไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยกูอยู่
ไปพี่ไปไปพี่ไป
เฮ้ยมึงมาทำอะไรกูมากูอยู่นี่ได้ไง
พี่ไปพี่ไปพี่พี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ไปพี่ไป
เปิดก่อนดี
เฮ้ยมึงกลับมาก่อน
อ่าอ่า
นี่ไง
เอาเอาเอา
สิบนาทีตรงเนี้ย
เอานะตำเอ้ยตำรวจชั้นผู้น้อยจับชั้นผู้ใหญ่ได้ยังไงขังมันด้วยเลยเอามาขังกับกูดิ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยสิบนาทีโอเคป่ะถ้าตรงเนี้ยสิบนาทีแล้วเดี๋ยวปล่อย
เฮ้ยสิบนาทีอะไรต้องตามที่ตกลงดิ
อันนี้ไงสิบนาทีก็เอาเอาอะไรกันแน่เนี่ยสิบนาทีก็เอาแล้ว
ตาม
เจ้า
ตามที่ตกตามที่ตกลงกันเนี่ยนะเราจะมาย้อนความทรงจำนะ
อ่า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 
ตามที่ตกลงกันเนี่ยนะ สองหนึ่งนะสองหนึ่งนี่กูเสียเกาะไปเป็นสิบตัวแล้วมึงก็เหลี่ยมมึงเงี้ยไม่ได้ ไม่ได้มึงออกมาเอ้ยไม่ใช่เผาพุทธผิดเอากูออกไป แน่มีปรึกษามีปรึกษาวางแผนลึกลับ อารมณ์แบบเอ้ยเดี๋ยวมึงยิงนะเดี๋ยวกูทุบนะ เดี๋ยวกูเป็นคนยิงเองมึงทุบเลยมึงทุบเลย นี่กูได้ยินกูได้ยินกูรู้ความคิด
ไม่แล้วถ้าเราปล่อยเขาอยู่เนี้ยสักสิบนาทีแล้วเราไปรีหลอดกลับมาเออให้เขาแบบโวยวายใต้สอนอยแหละ สิบนาทีเราจับเวลาเลยก็ได้เดี๋ยวเขาเราปล่อยตอนเขาตอนห้าห้า
แค่คุยกันในก็สิบนาทีแล้ว
เราไม่ยอมตั้งแต่แรกอ่ะจะเอาไงไหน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 ลองคุยลองคุยเอาไงจะเอาไงไหนไหน
ที่เอาไงนั่นก็คือนะสรุปแล้วนะเราจะทำตามกฎที่เราตกลงกันไว้แต่เดิม
คือ
คือ สองหนึ่งแพ้แล้วปล่อยกูไป
สองหนึ่งปล่อยแล้วแพ้ยิงนี้
อืม เฮ้ยกูว่าไอ้เยอะ
ไปพี่จัดการ พี่ต้องพี่ต้องเข้าไปข้างในอ่ะ
สับ สับ ตื้อ
จัดไปพี่จัดไป
ตื้อ
จัดไป
ตื้อ
นี่ไง
ตื้อ นักเหรอ
เก่งนักแน
ตื้อนัก่นะ
ตายพี่ตายละตายละตายละ
ตายยังตายยัง เฮ้ยใครเห็นเนี่ยเราขังลืมคนเนี้ยแค่นั้นเนี่ย
ตายละพี่ตาย ใช่ใช่ ใช่ไปพี่ไปเราไปเลย
เราไปนอนรีหลอดแล้วกลับมา
เอ้ยใช่ใช่พี่เรานอนเสร็จแล้วค่อยมาดูครับพี่ผมว่านะใช่
ได้ คิดความคิดดี
ทางนี้ป่ะพี่ทางนี้ป่ะ
นี่มันสอนอหรือลังโจรไอ้เหี้ย เหี้ยนี่มันลังโจรชัดๆ ไอ้เหี้ยนี่มันลังโจรชัดๆโอเคครับเดี๋ยวลองไปกินข้าวก่อนมาดู
ผมกลัวจะยิงติดลูกกรงดิพี่
ไปเดี๋ยวพี่ออกไป เดี๋ยวยิงเดี๋ยวรู้แล้วยิงเลยนะเดี๋ยวพี่จะออกไป ออกข้างนอกได้ไงอะ
ข้างนอกพี่ ผมเปิดประตูไว้อ่ะ <laughs>
เอาไงครับ สรุปเราคุยกันดีๆได้หรือยัง
ยอม ยอมไหมครับพี่ยอมไหม
อ๋อเหม่อว่ะ เว้ยไม่สนุกเลย เขาไปไหนของเขาอะ
น่าจะเหม่อนะครับ
เอาเจลเลยปะเอาเรียกเจลเลยปะเออเจลก็จบไปแล้วเจลไปสักห้า
ใช่ใช่ใช่
สักแปดนาทีก็ได้เราให้เขาเสียเวลา
ใช่ครับใช่ครับ มาครึ่งชั่วโมงอะพี่
สิบนาทีพอสิบนาทีพอเอ้ยเราเราแปดนาทีก็พอแล้วเราเสียเวลาเขาเสียเวลาเราเราเยอะ
ใช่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 